รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่ตามเวลาที่เรานัดกัน 13:50 น.ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับ เรามี เรื่องราวน่าสนใจจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับประจำเดือนมีนาคมมาฝากครับ ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่เดือนใหม่แล้ว แต่ว่าหนังสือเราก็ยังคง มีเนื้อหาที่ ทันสมัยอ่านได้ตลอดไปครับ สองเรื่องที่จะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัย ก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือมหัศจรรย์ สำหรับการอ่านหนังสือเพียง 6 นาที ซึ่งจะมีความมหัศจรรย์ไงเดี๋ยวไปติดตามกันในเบรกแรก ส่วนเบรกที่2ครับค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใกล้เคียงต่อเนื่องกันก็คือในเรื่องของการป้องกัน อัลไซเมอร์ ซึ่งนักวิจัยเนี่ยเขามีการวิจัยกันมาแล้วว่ามีอะไร 10 อย่าง 10 ชิ้นที่จะทำให้ลดการเกิดอัลไซเมอร์ได้ไปติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอกันในเรื่องแรกก่อนนะครับ นักวิจัยได้มีการค้นพบความมหัศจรรย์ของหนังสือซึ่งเกี่ยวพันกับความคิดของระดับสมองทุกส่วน ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในการอ่านเพียงน้อยนิด แต่ก็สามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้กับสมองได้ และไม่ว่าจะอ่านหนังสือประเภทใดก็ตาม การอ่านจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับตัวเราได้ทันที ความมหัศจรรย์ของหนังสือ 4 อย่างมีดังนี้ครับ อย่างแรกก็คือการอ่านหนังสือเพียง 6 นาทีสามารถลดระดับความเครียดได้ ซึ่งเป็นผลจากการศึกษาวิจัยของ Mind Lab International ที่ University of Sussex ในปี 2009 พบว่า หลังจากอ่านหนังสือเพียง 6 นาที ระดับความเครียดจะลดลงเมื่อเทียบกับการทำกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่น การไปฟังเพลงหรือว่าเดินเล่นนั่นเอง อย่างที่ 2 ก็คือการอ่านหนังสือช่วยในการตั้งสมาธิ ซึ่งซูซานกรีนฟิลด์นักประสาทวิทยาได้ทำการศึกษาแล้วพบว่าการอ่านหนังสือช่วยให้สมองมีความคิดที่เป็นระบบและมีการโฟกัสที่จุดสนใจได้ทีละจุด ช่วยให้สมาธิไม่เกิดการวอกแวกไปมา อย่างที่ 3 ก็คือการอ่านหนังสือช่วยให้ไม่เกิดโรคสมองเสื่อม ซึ่งตรงนี้สถาบันฟิชเชอร์ที่ศึกษาในด้านอัลไซเมอร์ในสหรัฐพบว่าการกระตุ้นทางสมองเช่นการอ่านสามารถช่วยปกป้องทักษะด้านความจำและการคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น ผู้วิจัยแนะนำว่าการอ่านหนังสือทุกวันสามารถชะลออาการของโรคสมองเสื่อมได้ และประการที่ 4 สุดท้ายนะครับก็คือการอ่านหนังสือช่วยลดความกังวลวิตกได้อย่างน้อยก็ 5 วัน จากการศึกษาของมหาวิทยาลัย Emory University ในสหรัฐแสดงให้เห็นว่าการอ่านหนังสือประเภทนวนิยายช่วยลดความวิตกกังวลในสมองได้ การอ่านนวนิยายช่วยให้สารในระบบประสาทและสมองเกี่ยวกับความกังวลลดลงอย่างมาก และการเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทไม่ได้เกิดแค่ระหว่างที่อ่านนวนิยายเท่านั้น แต่ยังอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อยก็ 5 วันด้วยครับ นอกจากจะได้ประโยชน์ทั้ง 4 อย่างนั่นแล้วนะครับ การอ่านหนังสือนี่ก็ยังมีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของบุคลิกภาพและก็การสร้างสรรค์อีกด้วย ก็เป็นประโยชน์ที่เรานำมาฝากเอาไว้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนมีนาคม อย่าลืมนะครับ ต้องเรียนย้ำนิดนึงว่านิตยสารอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายตามแผง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปเหนื่อยครับ แค่ถ่าย QR code ที่จะปรากฏหน้าจอเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ท่าน ได้เห็น ว่าข้อมูลรายละเอียดการติดต่ออยู่บนหน้าจอของท่านสามารถกดเข้ามาหาทีมงานของเรา แล้วก็ประสานการสั่งได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเบรกที่ 2 ยังมีเรื่องของ10 งานวิจัยที่ให้ประโยชน์เกี่ยวกับในเรื่องลดการสมองเสื่อมได้อีกด้วยครับ การมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลหรือเป็น เนื้อหาที่มีสาระน่ารู้เกี่ยวเนื่องกันกับเบรกที่1ก็คือในเรื่องของ ป้องกัน การเกิดอัลไซเมอร์ ใครๆก็พอสูงอายุแล้วกลัวครับห่วงว่าจะ ไม่คุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ จะเป็นอัลไซเมอร์นะครับ หรือตัวเอง สูงวัยขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะกังวลในเรื่องนี้เหมือนกัน มีวิธีครับ อย่างที่หนังสือนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเนี่ยได้นำมาเสนอไว้ก็คือเป็น10 งานวิจัยที่ช่วยชะลอการเกิดอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี มาติดตามเรื่องนี้กันครับ อัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในสมอง อาการที่เห็นได้ชัดก็คือการหลงลืมที่ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จึงมี 10 ผลงานวิจัยนะครับ สำหรับไว้ป้องกันโรคอัลไซเมอร์โดยเฉพาะเราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชม อย่างแรกก็คือ การพูดภาษาที่2 เรื่องนี้ก็ช่วยให้สมองมีการจัดระเบียบและสมองได้มีการใช้งานอยู่เสมอ อย่างที่2ก็คือการอ่านหนังสืออย่างที่ได้นำเสนอไปในเบรกแรกแล้วนะครับ ช่วยให้สมองได้มีการขยับ เปรียบเสมือนว่าสมองเนี่ยได้ออกกำลังกายนั่นเอง อย่างที่3ก็คือการรับประทานอาหารซึ่งเป็นอาหารประเภทผักและพืชตระกูลถั่ว ผลไม้ปลาและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว อย่างที่ 4 คือไวน์แดง ช่วยลดการก่อตัวของคราบจุลินทรีย์ในสมองที่เชื่อมโยงกับการสูญเสียความจำและโรคอัลไซเมอร์ อย่างที่ 5 ก็คือการดื่มกาแฟ เขาบอกว่าผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 3-5 แก้วเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ได้ อย่างที่ 6 คือการรับประทานปลาช่วยลดการเกิดอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี รวมทั้งโอเมก้า 3 จากปลายังมีส่วนช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงอีกด้วย อย่างที่ 7 คือการเลิกสูบบุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่มากๆก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ อย่างที่ 8 การออกกำลังกาย อันนี้ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและช่วยลดอาการของโรคอัลไซเมอร์ได้ โดยเฉพาะการเต้นแอโรบิกช่วยให้การคิดและระบบสมองโดยเฉพาะประจุไฟฟ้าในสมองได้มีการขยับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี อย่างที่ 9 ก็คือการดูแลสุขภาพ ซึ่งโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุของการทำให้โรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้น หากไม่มีโรคเหล่านี้จะช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ และอย่างที่ 10 ก็คือการลดความเครียด ด้วยการนั่งสมาธิหรือว่าเล่นโยคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยให้ลดความเครียดแล้วยังช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วย ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ มีผู้นำไปปฏิบัติแล้วก็เห็นผลอย่างนั้น สมจริงอย่างที่เขานำผลวิจัยมานำเสนอนี่แหละครับ เราก็เลยนำมาฝากไว้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เอาไปลองทบทวนลองปฏิบัติดูว่า เรามีคนตัวเราเองนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยคนในสมาชิกในครอบครัวผู้ใหญ่เนี่ยครับอาจจะต้องจำเป็นต้อง เอาใจใส่เป็นพิเศษเพื่อลดในเรื่องของ สมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ให้ อยู่ไปนานๆได้โดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ นี่ก็เป็นความปรารถนาดีจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ซึ่งสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ทางเดียวเท่านั้นเองนะครับ สนใจลอง ดูนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนจอ แล้วก็จะสามารถสื่อสารกับทีมงานของเราได้สั่งไปเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ